สวัสดีครับ สวัสดีครับผมก้าวนะครับ จากช่อง Kaoyod Happy Shooting นะครับ วันนี้ผมมีผลิตภัณฑ์พิเศษนะครับ เป็นผลิตภัณฑ์ล้างปืนนะครับ จาก Perfect นะครับ เป็นผลิตภัณฑ์ล้างปืนโดยเฉพาะนะครับ ก็เลยจะมาลองล้างทำความสะอาดอาวุธปืนกระบอกนี้ดูนะครับ ก็จะได้รู้ว่าน้ำมันล้างปืนเนี่ยมันดีไม่ดีหรือยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะลองล้างแล้วก็อธิบายให้ดูนะครับ ว่ามันดีไม่ดีแบบไหนนะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ ปืนนี้ครับเป็นปืนพก เดี๋ยวตรวจอาวุธก่อนเอาให้เคลียร์ เคลียร์นะครับลั่นไกไปที่ปลอดภัย เรียบร้อยนะครับอาวุธปืนเคลียร์ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวมาเริ่มล้างกันเลย ก่อนง่ายๆครับ แปรง กับ แส้ล้างขนาดตามขนาดที่ตัวเองล้างนะครับ ถอดปืนก่อน น้ำมันนี้นะครับเป็น น้ำมันที่เหมาะกับการล้างปืนนะครับ เขาว่าอย่างนั้นนะครับ เขาว่าคือ ตัวแทนจำหน่าย น้ำมันนี้นะครับ แล้วก็ข้อดีนะครับ ที่ข้อดีเลยที่ยังไม่ได้ผมยังไม่ได้ทดลองนะครับ คือไม่มีกลิ่น ที่เขาบอกมาอีกเหมือนกันอ่ะตามแผน ตามอะไรคู่มือการใช้งานของเขานะครับ เขามีข้อแนะนำการใช้งานมานะครับ คือทำความสะอาดขจัดเขม่าวดินปืน ล้างชิ้นส่วนกลไก ลดความฝืดไล่ความชื้นป้องกันการเกิดสนิมลดการกัดกร่อนหล่อลื่น ลดการเสียดสี ลดการสึกหรอรักษาความเที่ยงตรงของปืนเคลือบผิวให้เกิดความเงางามยืดอายุการใช้งานให้ยาวนานใช้กับอาวุธทุกชนิดปืนหน้าไม้ธนูมีดไม่มีส่วนผสมของซิลิโคนนะครับประมาณนี้เขาบอกว่าไม่มีกลิ่นเดี๋ยวลองฉีดไว้ ไม่มีจริงครับมีกลิ่นก็คือเป็นน่าจะเป็นแก๊สนะครับกลิ่นแก๊สเฉยๆนิดเดียวเดี๋ยวมาลองใช้ดูนะครับ มา พูดมานานแล้วก็จะผมก็จะใช้น้ำมันตัวนี้ตัวเดียวเลยแนะนำว่าใช้ได้ทั้งล้างแล้วก็เคลือบตัวเดียวจบว่าอย่างนั้น ก็คงจะเหมาะสำหรับ นักกีฬาลองดู ถอดออก แค่นี้พอ สกปรกพอสมควรนะครับยิงไปค่อนข้างที่จะเยอะทั้ง ไปยิง ไอ ดี ไปยิง ไอ พี นะครับก็บอกนี้จบแล้วก็พรุ่งนี้เตรียมไปยิง ไอ พี ด้วยจะได้ล้างพอดีเลย เริ่มจากตรงไหนก่อน ถอดชิ้นส่วนให้หมดเลยแล้วกันนะครับ ก่อนที่จะใช้คือแปรงนี่แหละอันนี้ไม่ต้องเก็บไว้ไม่สกปรก อันดับแรกเอาจากตัวที่มันยากๆก่อน หาถาดมาลองนิดนึงสไลด์ก่อนนะครับ ฉีดเข้าไป จริงๆแล้วปืนที่มีดอทนะครับ ควรหาอะไรมาคุมหน้าดอทไว้เพื่อไม่ให้น้ำมันมันไปโดนดอทนะครับ มันจะทำลายสารเคลือบต่างๆของเลนแล้วก็ทำให้เลนเสียได้นะครับ ตอนนี้ผมก็ขยันเกินนะครับ ไม่คุมละ ใส่มันเลย ล้างเลย อืม กลิ่นนิดนึงครับ ไม่เยอะ ตามที่เคยเห็นพวกน้ำมันล้างปืนมานะครับ ค่อนข้างที่กลิ่นแรงแต่นี้ แทบจะไม่มีครับ ถ้าบอกว่าไม่มีกลิ่นเลยก็ไม่ได้นะครับ มันก็นิดเดียว น้ำมัน เอ้า ออกดีเหมือนกันนะครับ อันนี้ทางตัวแทนจำหน่ายเขาบอกว่าอย่าไปอวยครับ ใช้จริงเขาบอกว่าใช้จริงเป็นยังไงก็รีวิวตามนั้น ก็จะตามนั้นเลยนะครับ แต่ก็คราบก็ออกจริงๆนะครับ โอเค ก็เช็ด อืม เขม่าเยอะ ต้องขออภัยด้วยครับ บางทีได้ยินเสียง อย่างเงี้ย เป็นหวัดครับ อากาศเปลี่ยนแปลง อืม สะอาดดีครับ โอเค ต่อไปก็ ก็จะเป็นนี่เลยชิ้นส่วนไกล ไกลไกลฉีดเข้าไป นี่แหละ ถูขัดขัด ออกดีครับ คราบเขม่าใช้ได้เลยนะครับเนี่ยโอเค สะบัดออกหน่อยครับ ไม่ให้มันค้างเยอะ ก็พาเช็ดอะไรหลุดแล้วเนี่ยยังไงเข็มแทงชนวนรู้สึกว่ากลิ่นไม่เยอะนะครับ กลิ่นน้อยมากเลย เสร็จ ไปอีก เช็ดก็พอ ขอล้าง ก็เช็ดออก แล้วอีก นี่ครับสมอล็อกเข็ม สวัสดีครับ
กินกาแฟ ในตู้เย็นนะ ตู้เย็น กินเรียบร้อย กินในมันร้อนหมดแล้วปีกเนี่ยอีก
แล้วก็ สุดท้าย เป็นตัวนี้ ยากที่สุดแล้วนะ ดูมันจะออกไหม เนี่ยตรงหน้าแรมเนี่ยครับ อืมออกอยู่ครับออกดีออกดี
เนี่ยว่าผู้เดียว
เอาเดี๋ยวเป็นไหนว่า เอฟ ซี เต็มอยู่คน อืมท่านผู้ชมไหม พูดกับท่านผู้ชมไหมเนี่ย เออ สวัสดีครับผมขับรถดีๆครับ อืม นี่ ตะกั่วออกเป็นแผ่นเลยนะครับดูดูดู ออกใช้ได้ ชอบตรงที่กลิ่นมัน มันน้อยครับ เวลากลิ่นมันน้อยเนี่ยเวลาพอไปเราไปพักต่างจังหวัดไปยิงต่างจังหวัดหรือไปพัก ที่โรงแรมหรือล้างที่ห้องครับมันจะ ไม่เหม็นไม่รบกวนเพื่อนข้างๆแล้วก็ ไม่ทำให้ เขาเรียกว่าอะไร เสียอารมณ์ในการหลับนอนของเรานะครับ กลิ่นน้อย โอเคเรียบร้อยครับมันก็เช็ด เช็ดเลย หาผ้าเช็ดข้างในก่อน ไปเช็ด ข้างในลำกล้อง มันแห้งสักหน่อยเพราะว่าพรุ่งนี้ยิง ถ้ามันมีน้ำมันอยู่ข้างในมากนะครับมันจะทำให้ ยิงแรกๆเนี่ยควันจะเยอะ แล้วก็เช็ด ตรงที่มัน ไม่จำเป็น ไม่จำเป็นต้องมีน้ำมันนะครับเช็ดออก โอเค ไม่เหม็นนะครับไม่เหม็น กลิ่นน้อยมาก ต่อไปเป็นขั้นตอนการประกอบครับ เริ่มจากสไลด์ก่อนเลย สไลด์ก็ ใส่สมอดอกเข็มเข้าไป นะครับแล้วก็อันนี้ ขอล้างปอก
ห้าพอยดาว
ก็ ที่กันเออนะครับทีเนี้ยปืนประเภทพวกก๊อกพวกอะไรเงี้ยครับ ตรงนี้ต้องไม่ควรจะมีน้ำมันนะครับ ตรงเขาเรียกว่าอะไรนะ ตรงเข็มแทงชนวน
การวิ่งมันไม่สอง
เช็ดออก
เรา
อืมใช้นี่เลย แทงผ้าเข้าไป ผ้าก็ใหญ่ๆ
ประมาณรอบประมาณแปดร้อยเมตรจบแล้ว อันนี้กลับลำบาก แต่เขาว่าต้องออกตัว ออกตัวใหญ่ก่อนนะ
โอเคนะ จะชนวน ไปจากนั้นก็ปิดฝาท้าย เรียบร้อยครับ อันนี้ ได้ทั้งล้างได้ทั้งเคลือบนะครับ ตรงไหนที่มันมี เขาเรียกว่าการเสียดสีก็ ใช้ตรงนี้ไปเลย ในการ เคลือบนะครับ โอเค ไหนต่อ เสร็จ นี่แหละ ผมผมมัน ให้มันลื่น นะครับ อืม อืม โอเค ประกอบครับชุดบน ลำกล้อง สปริงรีคอย เรียบร้อยแล้วก็ แล้วก็เฟรมด้านล่างนะครับ เช็ดกัน นะครับ เช็ดตรง โพลิเมอร์ตรงนี้มันออกก่อน น้ำมันมันอยู่เยอะ เขม่าจะเยอะ ล่างประกอบเข้าไป หล่อลื่นอีกนิดนึง ไปครับประกอบ ล่าง สวยงาม เหมือนใหม่ เรียบร้อยครับ ล้างเสร็จเรียบร้อยเก็บรายละเอียดด้านนอกนิดนึง เช็ดเตตัดก่อน อืม แทบไม่มีกลิ่นเลยนะครับกลิ่นน้อย เสร็จเรียบร้อยครับการล้างปืน แล้วก็อันนี้มันจะเหมาะเหมาะ มากๆนะครับสำหรับพวก พี ซี ซี หรือ เอส เอ็ม จี นะครับเหมาะมากแต่อันเนี้ยมันก็ผมก็คิดว่ามันล้างได้หมดนะครับที่เป็นปืน Perfect Gun Oil สรุปนะครับในการล้างปืนของน้ำมัน Perfect Gun Oil ชนิดนี้ครับก็สะอาดนะครับล้างได้สะอาดดีคราบเขม่าก็หลุดค่อนข้างง่ายแล้วก็ที่ชอบเลยคือไม่มีกลิ่นแล้วอีกอย่างหนึ่งราคาถูกมากครับ เห็นตัวแทนจำหน่ายบอกว่าราคาถูก Perfect Gun Oil ครับฝากติดตามด้วยครับ Kaoyod Happy Shooting สำหรับวันนี้ ลาไปก่อนสวัสดีครับ